ชมพู่โพสต์ภาพแฟชั่น เป็นอีกหนึ่งซุปตาร์ตัวแม่ที่ไม่ว่าจะขยับไปทางไหน ทำอะไร ใช้ของหรือไอเทมอะไรก็ดูเหมือนจะเป็นผู้นำเทรนด์สุดๆ สำหรับชมพู่อารยาโดยเฉพาะเรื่องแฟชั่นแล้ว ต้องยกให้เธอคนนี้เลย นอกจากนี้ยังมีความแปลกใหม่ไม่จำเจไม่ซ้ำใคร เรียกได้ว่าเป็นผู้นำแฟชั่นสุดล้ำที่ชมพู่เอามา mix and match ให้ดูเข้ากับตัวเองสุดๆ ซึ่งก่อนหน้านี้แฟชั่นแปะสติกเกอร์ลายน่ารักน่ารักแสน cute มาแปะทั้งหัวทั้งหน้า ก็กลายเป็นแฟชั่นสุดฮิตที่เหล่าดาราและสาวๆหลายๆคน ต่างก็มาทำตามกันเพียบ ล่าสุดนั้นแม่ชมพู่ก็ได้โพสต์ภาพชุดสีเขียวอ่อนกระโปรงยาว แว่นสีม่วง รองเท้าผ้าใบสีม่วง และทรงผมมัดจุกสองจุก ดูๆแล้วเหมือนแต่ละอย่างจะไม่เข้ากันเลย แต่พอทุกอย่างมาอยู่บนตัวแม่ชมแล้ว ก็ดูเข้ากันมากๆ ดูน่ารักเลยทีเดียว